สวัสดีครับผม jumbo Fordism นะฮะที่ปรึกษาการขายนะครับโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนนะครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชมรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับคือ The NextGenRanger Wildtrak นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับในระบบขับเคลื่อน สอง ล้อในราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถรุ่น Wildtrak นะครับจะมีสีใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือสีขาวมุกนะครับสีตัวนี้นะครับจะเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นหนึ่งล้านห้าแสนอ่าขออภัยครับ เป็นหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดีไซน์ภายนอกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายนอกรวมถึงออปชันภายในนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับมาดูด้านหน้าของ NextGenRanger รุ่น Wildtrak นะครับด้านหน้าก็ถูกดีไซน์ใหม่นะครับ ที่มีไฟหน้าตัว C มาเลยนะครับตัวนี้นะครับไฟหน้าตัว C นะครับจะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับที่เห็นเป็นแสงสว่างเนี่ยนะครับที่เป็นกรอบตัว C เนี่ยนะฮะ นะครับทั้งขวาและก็ซ้ายนะครับ นะครับตัวนี้ถอดแบบมาจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ในอเมริกาเลยนะฮะรวมถึงกระจังหน้าด้วยนะครับ นะครับที่มีแกนกลางนะครับแล้วก็มีคาดโลโก้ Ford ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี projector นะฮะ นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยตัวตรงนี้นะครับส่วนไฟช่องล่างสุดนี้นะครับที่ถูกแบ่งโซนออกมาเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นไฟที่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะฮะสำหรับรุ่น Wildtrak นะฮะ นะครับแล้วก็ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีออกบรอนซ์เงินนะครับการดีไซน์ นะครับดูหรูดูสปอร์ตขึ้นเยอะฮะ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ที่ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะฮะตัวนี้จะได้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร นะครับเครื่องยนต์ถูกจัดวางใหม่อย่างเป็นระบบระเบียบเลย นะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็นั่นก็คือ พัดลมไฟฟ้านะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยพัดลมเนี่ยจะถูกติดไว้กับตัวเครื่องพัดลมตัวนี้ไม่ใช่พัดลมแอร์นะฮะเป็นพัดลม ที่เป่าเครื่องยนต์นะครับ ให้ให้มีให้รักษาอุณหภูมินะฮะนะครับอันนี้จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับจะใช้งานพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งจะถูกแยกออกจากเครื่องยนต์นะครับทำให้ไม่ต้องใช้แรงของเครื่องยนต์แล้วนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นผ่อนแรงของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ นะครับช่องตรงนี้นะครับที่ หลายท่านนะครับถามว่าว่างไว้ทำไมนะฮะอันนี้ก็เอาไว้ใส่แบตลูกที่สองนะครับ ในกรณีที่ติด roll bar ติด winch ไฟฟ้านะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่งรถต่างๆเนี่ยนะครับสามารถเชื่อมต่อกับแบตตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรบกวน แบตเตอรี่หลักนะครับอันนี้คือด้านหน้า นะฮะ นะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะอัตโนมัติเหมือนกันนะฮะ นี่สีขาวมุกครับ จะสะท้อนกับแสงไฟนะสวยงามมากครับ ยิ่งอยู่กลางแดดนี่โอ้โหสวยเข้าไปใหญ่นะฮะ อันนี้ผมสัมผัสจากกลางแดดมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ที่ ที่ร่มนะครับ ถ่ายในสตูดิโอของ ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะฮะ นะครับ คิ้วล้อนะฮะ สีดำด้านนะครับ เป็นพลาสติกนะฮะ นะครับ มาพร้อมกับยางนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้ซีรีส์ยางใหม่อ่าซีรีส์ยางจะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยาง Goodyear นะฮะ นะครับ แล้วก็แม็กรมดำอันนี้สวยงามมากครับ แทบไม่ต้องแต่งอะไรเลยอะไรเลยนะครับ รุ่นนี้ นะฮะกับบันได ข้างดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ขอบเนี่ยจะเป็นขอบอลูมิเนียมนะฮะเพื่อเพิ่มความสปอร์ตหรูหรา ให้มากกว่าเดิมนะฮะ ตรงแก้มก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ กระจกตัวใหม่นะครับ กระจกหูช้างกระจกมองข้างนะครับ หรือกระจกหูช้างนั่นแหละฮะนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดตั้งมันด้วยนะครับ กระจกเนี่ยจะไม่ใช่จะเป็นสีกาไฟนะฮะ นะครับ แล้วก็ราวอลูมิเนียมนะครับ ราวหลังคา ตัวนี้แข็งแรงทนทานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ สวยกว่าเดิมนะฮะ ดิสเบรกจะได้ทั้งดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ตัวแชสซีเนี่ยมีความใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้จากคานที่ นี่ครับ คานที่อยู่ตรง ตรงแชสซีนะฮะ เห็นไหมครับ คานยังใหญ่ขนาดนี้เลยครับ มองทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะฮะ นะครับ ถือว่าใหญ่มากครับ แล้วก็โช้คนะครับ ถามว่าแชสซีใหญ่ขึ้นมันดีตรงไหน ก็ช่วยในเรื่องของช่วงล่างแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับโช้คที่ถูก เปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับ เป็นโช้คไขว้ เมื่อก่อนจะอยู่ในแชสซีนะครับ จะอยู่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ออกมาอยู่ด้านนอกแล้ว กลางออกมามากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนจะอยู่หุบ นะครับ ตอนนี้ออกมากลาง นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการ balance นะครับ เวลาเข้าโค้ง ออปชั่นใหม่ครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ ไม่ต้องเหยียบยางล้ออีกต่อไปแล้วนะฮะ นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ถูกดีไซน์มาใหม่เหมือนกระบะรุ่นพี่เราที่เมืองนอกนะฮะนะครับ พร้อมกับประทับตาเรนเจอร์เนี่ยฝังไว้ใน ฝังเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็มีโลโก้ฟอร์ดมีกล้องมองหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามตอนนี้ย้ายมาอยู่ท้ายกระบะแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็พร้อมกับ ตา Wildtrak นะฮะที่เป็นอักษรอะคริลิกนูนนะฮะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะ นะครับ ซึ่ง ไฟท้ายเนี่ยไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดอยู่เลยนะฮะ รวมถึงไฟถอยนะฮะเป็นหลอด นะครับ ยังเป็นลูกผสมอยู่นะฮะ นะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับ เป็นสีกราไฟต์นะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ ช่วยเตือนระยะถอยจอดนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของไฟ สองป้ายทะเบียน ที่อยู่ด้านหลัง นะครับ พร้อม roll bar นะครับ ถูกดีไซน์ให้ดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นครับ ก็ ไม่ไปรบกวนพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าใครติด roll bar หลังนี่จะโอ้โหทำใช้งานอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องถอดไปเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กกันหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยใช้งานได้จริงจังแล้วนะฮะ นะครับฝาท้ายนะฮะ จะ มีตัวผ่อนแรงนะครับ Easy Lift Gate นะครับ ตัวผ่อนแรง นะครับ กระบะเนี่ยจะ มีพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าซุ้มล้อเนี่ยถูกลดขนาดลง นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ใส่พันเลทได้นะฮะ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถตอนครึ่งนี่ใส่ได้สองอันเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ กับ สิบสอง โวลต์นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ เย็บด้ายสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็น signature ของ Ranger นะครับ คือเบาะหนังเนี่ยจะเป็นสไตล์สปอร์ตที่แบบเย็บด้ายเหลืองนะครับ เพื่อให้ความสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในห้องโดยสารนี่จะจะปรับ จะเป็นโทนออกสีดำๆนะฮะ ก็ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะ แอร์หลังมาแล้วนะครับ ที่ทุกคนถามหานะฮะ รวมถึงนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะฮะ รวมถึงปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กสามตานะครับ ไม่ใช่ปลั๊กสามตานะฮะ ปลั๊กเสียบสามตานะครับ ที่เปิดนะครับที่เปิดปิดเนี่ย จะอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจก คอนเซปต์การดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ ก็คือเน้นพื้นที่ใช้สอย พื้นที่เก็บสัมภาระพื้นที่ ต่างๆเนี่ยให้มากขึ้น จะเห็นได้จากการดีไซน์ของคอนโซลหน้าเนี่ยโอ้โห ซึ่ง กระชับกว่าเดิมครับ นะฮะกระชับกว่าเดิมสั้นกว่าเดิมทำให้มีพื้นที่ ใช้สอยเยอะมากเลยนะครับ ดูนะฮะ นะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ด้วยตัวถังที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าด้วยคอนโซลหน้าที่ถูกดีไซน์มาเนี่ยทำให้ ภายในกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยังคงสไตล์เป็น Wildtrak นะฮะ นะครับเบาะเป็นสปอร์ต นะเบาะหนังนะครับรวมถึงพวงมาลัยที่เดินด้ายสีส้มด้วย แล้วก็คอนโซลหน้านะครับก็ยังเดินด้ายสีส้ม นะครับแอร์ถูกดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน นะครับ รวมถึงไฟอัตโนมัตินะครับ สามารถปรับดูการตั้งค่าต่างๆได้ของตัวรถนะครับนะครับ แล้วก็นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะที่ดีไซน์ใหม่กระชับกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ multifunction ต่างๆนะครับ ทั้ง Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วนะครับนะครับ แล้วก็ระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดแอร์ด้วยเสียงได้นะครับ หรือเราสามารถพูดโอเค Ford นะฮะ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มนะฮะ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย รุ่น Wildtrak ก็จะมีระบบ Drive Mode ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปแสดงบนหน้าจอตรงนี้นะครับ ระบบ ตัวนี้จะเป็นระบบโหมดปกตินะครับ แล้วก็ถ้าเรากดไปเรื่อยๆ จะเป็นโหมดประหยัดนะครับ อันนี้โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ระบบลากจูงนะครับ ระบบลากพ่วงนะฮะ แล้วก็ระบบถนนลื่นนะครับ อันนี้คือ Drive Mode นะฮะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto Hold เวลาที่คุณจอดรถตรงไฟแดงนะครับเมื่อรถหยุดนิ่งเนี่ยเราสามารถเอาสามารถปล่อยเบรกได้เลยนะครับ ระบบเบรกไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ แล้วในกรณีที่เราจะออกตัวเนี่ยเราก็สามารถเหยียบคันเร่งไปได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณต้องมาตั้งค่าในหน้าจอก่อนนะฮะนะครับ นี่ครับระบบควบคุมนะครับออโต้โฮนะคุณต้องเปิดก่อนนะฮะนะครับผมนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบ Wireless นะฮะ โดยที่ไม่ต้องมีสายชาร์จอีกแล้วนะฮะ ไม่ต้องเสียบสายแล้วนะครับ พร้อมกับแท่นชาร์จแบตนะฮะ เป็น Wireless Charge เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีแก้วน้ำสองใบนะฮะ ที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะฮะ แอร์นะครับสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ องศาที่ปรับแยกกันเนี่ยฮะต้องต่างกันไม่เกิน สิบห้า องศานะฮะที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะฮะสามารถสตาร์ทรถได้จากมือถือนะฮะ แล้วก็เปิดปิดล็อกรถได้จากมือถือด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผมอยากจะบอกว่า โอ้โห ล้ำสมัยมากๆนะครับสำหรับรถกระบะแทบจะไม่มีเจ้าไหนมีเลยนะฮะเอาไว้นะฮะ วันนี้เราดูดีไซน์ของรถคันนี้ก่อนนะครับ ส่วนออปชันอื่นๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่า โอ้โห มีหลายรุ่นเหลือเกิน แล้วก็มีหลายออปชันมากนะครับ Ford Next Gen รุ่นนี้นะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องออปชันที่มีในรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ Wildtrak เกียร์ หก สปีดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ